แม่สมัยไปเก็บเห็ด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 
โอ้เต็มตะกร้าเลยยาย โอ้แน่นอนแน่นอน มาเช้าล่าปลาสายๆมาล่าเห็ดมองเห็นเห็ดไหมเนี่ย นี่
กมลตะแบง
เห็ดกับแม่ใครสวยกว่ากัน มับโอ้สวยงาม แม่มันดูดิเห็ดอีหยังเนี่ย
จับปุลิ น้อยจับกระมวล
เห็ดอีหยังนี่กินได้ไหม นี่ไง rare item ที่หาเนี่ย มาลอกเจอ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า อันนี้กินได้ไหมนะครับ ไหนเนี่ย ขโมยนะครับขโมย วันลังแลแห่งชาติ เกือบเหยียบแล้วนี่ไงลังแล นี่สวยเป็นไง ได้มาเก็บเห็ดสมใจแล้วเนาะ สบายใจยัง
สบายใจแล้ว
เริ่มทยอยกันออกจากป่าแล้วนะครับเวลานี้ นาไปดู โอ้ นายพรานเอกนะครับ นายพรานสอนรามครับโอ้โห
เคยกินไม่เอา
แม่เจอผลไม้ป่านะครับ เขาเรียกอะไร
เนื้อเร่งเฮาปงกระดาษ
ฮะ เปรี้ยวหายง่วงเลย
ระวังก็เด็กเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ ฮัลโหล นี่ไปไหนครับ
เก็บเห็ด
อายุเยอะแล้วเนี่ยมองเห็นเห็ดเหรอ
มองไม่เห็นก็ไปเที่ยวไปดู
ชอบไปเที่ยวใช่ไหม ความสุขใช่ไหม
ใช่
มือเคี้ยวเอ้ยปากเคี้ยวอะไรอ่ะ
เราหมาก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราจะพาแม่สมัยไปเก็บเห็ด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 
โอ้ เต็มตะกร้าเลยยาย โอ้ แน่นอน แน่นอน
เต็มกระจาดเต็มตะกร้าเลย
แล้ว ทีมงานล่าเห็ดของเราในวันนี้ เมื่อเช้าล่าปลา บ่ายๆมา สายๆมาล่าเห็ดต่อ ลุย วัยรุ่นเดินไปฝั่งนั้นนะครับ กลุ่มวัยรุ่น ส่วนแม่ผม ไปทางนี้แยกกัน เยืองตัวนักแม่เนาะ ผมไปกับแม่นะ จุ๊บจุ๊บ มองเห็นเห็ดไหมเนี่ย ลุยป่ากับแม่สองคนนะครับ นี่เจอเห็ดแล้ว เห็ดอะไรเนี่ย นี่
เห็ดขยง
ฮะ
เห็ดถ่าน
กินไหม เอาไหม
เอา
เอาบ่ ไหนดูดิ นี่บอกเห็ดถ่านนะครับ
เห็ดสัตว์แสครับ
ฮะ
วิ่งสัตว์แส
สีย้อนไงนี่
อ๋อ ย้อนอะ
โอเค เอานะครับ สรุป <laughs> ไม่รู้เห็ดอะไร
โตใดจังเด้อ ไม่ดักจังเด้อ
นี่ นี่ เห็ดอะไรครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า แล้วนี่เห็ดอะไรครับ นี่เห็ดอะไรครับ
เห็ดอะไร
เอา
สัตว์อะไรจะได้
ไม่รู้จักอีก งานเข้า
จำเลน สัตว์จำเลน
กินปะ
สีก็
โอ้ โคตรใหญ่เลย เฮ้ย ขนลุก ถ้าให้เดาก็ไม่น่าใช่เห็ดที่กินได้แน่นอน หยุดฟังเสียงนก ความสุขของแม่สมัย
น้อยนะจดที่เขาเอาเรียกนาเขาเอา
ภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะ
เห็ดลังเลซะหน่อยหน่อย
<laughs> ใช่เหรอ
อ๋อ นี่หาง
อ๋อ นี่ไง
นี่ไง
อู้ สวย เก็บ เก็บ
เห็ดลังเล
ใช่ครับ คือบัก
ไอ้จักร อันนี้จักร อันนี้บักกระบุนเนาะ นี่เห็ดลังเล
เตเพิ่นคอยมักมวย โอ้ สัตว์อะไรเนี่ย นี่เป็นสัตว์อะไร
ลังแล
ลังแล
เห็ดลังแล เห็ดลังแล
คือบัก บัก
ใช่ บอกบัก
หัก มองเห็นอะไรแวบๆ นี่ไหม นี่ปราสาทอะไร อู้ สวยมาก สวยเนี่ย เนี่ยปราสาทอะไรเนี่ย เนี่ย
คือให้กระมวลตะแบง
ฮะ
กระมวลตะแบง
กระมวลตะแบงเหรอ โอ้ สวยเนี่ย ย้อนนี่สีบ้านเหรอ กินได้ใช่ไหม โอ้ย สวยครับ สวย เฮ้ย นี่ปราสาทอะไรนี่ นี่ ไอ้
สัตว์มันสีเต็มมือสั้น
มาดูดิ เห็ดอะไร
โอ้ย โอ้ย ฝาเบียร์เห็ดอะไร น้องฝาเบียร์มา
ฝาเบียร์ที่ไหน ฝา 40 นอนน้อยครับเมื่อคืนหมดแรง พัก เฮ้ย เห็นเห็ดอะไรเนี่ย เดี๋ยวๆ ระหว่างนั่งพักตาผมก็เหลือบไปเห็น นี่นะครับ สัตว์ที่แม่ผม เห็ดที่แม่ผมตามหาอยู่บ่อยๆ ก็คือลังแลใช่ไหม นี่ไหม ลังแล ลอย นี่ครับ สวยไหม
สวย
เห็ดกับแม่ใครสวยกว่ากัน
เห็ดก็สวยกว่าแม่ แม่ไก่แล้วสวย
ยับ เจออีกแล้วครับ ลังแล ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร อุ้ย สองกอเลย สวย นี่ ว้าว อุ้ย สาม โอ้ เป็นกองเลย นี่นะครับ เห็ดลังแลที่แม่ผมเรียก แต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกเห็ดอะไรนะฮะ ดูให้ดูความสวยงามของมัน เดนเดน
เคยกินไม่เอา
แม่เจอผลไม้ป่านะครับ เขาเรียกอะไร
เนื้อเด้งเฮาปงกระดาษ
ฮะ อะไรนะ
ปรับปงกระดาษสวานะ
<laughs> ปองกระดอสวา <laughs> แปลว่าไข่ลิงนะครับ เนี่ย ปองกระดอสวา ស៊ីបានលើទេ
ស៊ីបានតែពទាអ៊ីតាទុំ យ៉ាទៅទុំ
អាបង
ស៊ីវស៊ីក៏ជូ
ស៊ីងกันนะ ปองกระดอสวานะครับ อ๋อ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แม่บอกว่ายังไม่สุก ถ้าสุกมันจะสีแดงนะครับ เนี่ยครับ เป็นแบบนี้
กินได้ แกมือลังเลละอ้อมหน่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยวทะ
กินได้จริงไหมเนี่ย
ได้เคย
ชัวร์นะ อย่ามั่วนะ
จักชัวร์หน่อย มั่ว เปรี้ยว
เปรี้ยวหายง่วงเลย
กรอบ
เนี่ยนะครับ พอนั่งก็จะเห็นเห็ดทันทีนะครับ ถ้าเดินไม่เห็นนะ นี่นะครับ หัดเห็ด เห็ดอะไรเนาะนี่เนาะ นี่ นี่นะครับ มับ โอ้ สวยงาม อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอะไรเนี่ย แม่มาดูดิ เห็ดอีหยังเนี่ย เนี่ย
จัดปุลิ น้อย จัดกระมวล
เนี่ย
เออ จัดกระมวลเนี่ย
กระมวลบ่
เออ
เออ ได้เห็ดกระมวล เออ นี่เขาเป็นอะไรมัน
เรามือเปิด
เหรอ ตัวหนึ่งโรแม่ เจอรังแรกแล้ว ใช่ป่าวะ เห็ดอีหยังนี่ กินได้ไหมเนี่ย
เซียนเอกนะครับ เซียนสอนรามบามสัตว์เหลืองเหรอ สัตว์อะไรเนี่ย
สัตว์ตะหมู
หน้าปลาหลอก เออ นี่ไง แรไอเทมที่หาเนี่ย ปลาหลอกเจอ หาตัวนี้แล้วครับ อยู่ตรงไหนบอกด้วย เดี๋ยวไปตามหา
ดอกเดียวครับ นี่ก็ดอกเดียวเอง
นี่ เห็นไหม กินได้ไหม สวยนะเนี่ย กินได้ไหม เห็ดอะไรเอ่ย ว้าว ต้องไปถามแม่ เรามาลุ้นไปพร้อมๆ กันนะครับว่า อันนี้กินได้ไหมนะครับ อ่ะ แม่ คอนเฟิร์มหน่อยว่า กินได้ไหม
ไหนเห็ดอะไร เอามานี่ จะรู้
ลุ้นนะครับ ลุ้น
กินได้แหละ
เห็ดอะไร
เห็ดผึ่ง
ฮะ
เห็ดผึ่ง
อะไรเห็ดผึ่ง
เห็ดผึ่งนั่นละ
ภาษาอะไรเนี่ย
ก็ตัดกระมวล គេហៅเห็ดผึ้งตาเนาะ
อ๋อ กระมวลนี่
เออ กระมวลเขมร
เดี๋ยวก็ไทย เดี๋ยวก็ลาว งงหมดละ นี่ครับ เห็ดอะไรอีกแล้ว สวยจัง กินได้ไหมวะเนี่ย ไปถามแม่นะครับ ลุ้นนะครับ นี่แม่มือมา สีบ้านเนาะ
ไง ไง
เอ้ย
เบื่อ เห็ดเบื่อ
ยับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นี่อะไรอ่ะ เห็ดหรือเปล่าวะ เอ้า เอ้า ไปหักผิดเหรอเนี่ย มันต้องขุดหรือเปล่า ยับ เห็ดอะไรไม่รู้นะ หักเละแล้ว นี่นะครับ ผมฝ่าดงมาเจอ อันนี้กินได้ไหมเนาะ เห็ดอะไรวะเนี่ย กินได้ไหม อะไรวะ ไม่ค่อยเจอครับ แม่เริ่มบ่นแล้ว บอกว่าซื้อกินดีกว่า เจออีกแล้วนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะกระมวล แม่นบ่ กระมวลไหมเนี่ย แม่นเนี่ย เออ กระมวลนะครับ กระมวล
มวลเหลือง มวลเหลืองเจอถุงตัวนี้
น่ะ หนูกำลังแล่บ่
เห็ดเสา เห็ดลังแล
เออ ไหน โอ้ นี่ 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 เออ เกย นี่เป็นกอง
นั่นแหละ
ลังแล
นี่ นี่ นี่ไง สวย สวย
หยิบเก็บ เก็บอะ
อะไรตรงไหน สวยนี่
ลังแล ภาษาไทยเรียกเห็ดอะไรบอกหน่อยนะครับ แม่สมัยเรียกลังแล ลังแล จนตอนนี้ในหัวผมมีแต่ลังแลแล้วก็ลังแลแล้ว
อ้าว ก็เรียกเห็ดลังแล ให้เรียกเห็ดอะไร
ยังไม่หมดเลย มีเป็นกลุ่มเลย
นี่ไง
วันนี้วันเห็ดลังแล ไม่เห็นเห็ดอื่นเลย เก็บแต่เห็ดลังแล
ลังแลนี่
ลังแลอีกแล้ว เจอแต่ลังแล อู้ มันเป็นนี่อีก อื้อหือ วันลังแลแห่งชาติ แต่มันก็สวยดีนะเนี่ย สีม่วงๆ
อะไรต้องออกกันนะ
เป็นไงครับ สมใจหรือยังครับ
โอ้เจิงอ่านเจ็ด
นะ
มุกกระชันก็เอานู้
เอ
โอ้
ย
อาเอ้ย
เกือบเหยียบแล้วนี่ไงลังแล
ที่เฮาเห็ดลังแหล่ท่ะ
นี่สวย มีสองอันนะครับ นี่ โฟกัส โฟกัส เออ เห็ดลังแลนะ โฟกัส โฟกัส เป็นไง ได้มาเก็บเห็ดสมใจแล้วเนาะ สบายใจยัง
เออสบายใจแล้ว
พูดไม่เพราะเลย
พูดยังไงอะค่ะ
ซื้อกินดีกว่าหรือว่ามาหาดีกว่าสรุป
เออสนุกหาดีกว่า นั่งเล่นเล่นไป
โอเคดูแดดร้อน แดดออก แต่ไม่ค่อยมีครับ เห็ดมันน้อย เนาะ
ไม่ค่อยออกแล้วมัน
คนเยอะด้วยแล้วก็มันน่าจะออกไม่ทันแล้วก็ยังไม่ออกอะไรอย่างงี้ มีแต่ตัวเล็กๆบางที โอเคเนาะ แมงวี ก็ได้มาหาเห็ดนะครับ พาแม่สมัยออกมาสนอง ความอยาก ก็ได้แต่เห็ดลังแลกลับบ้าน โอเคครับ ก็น่าจะได้ผลงานแค่เท่านี้ รอลุ้นวัยรุ่นน้องๆกลุ่มนั้นว่า ได้เยอะไหมนะฮะ ส่วนแม่สมัยก็จะไม่ค่อยไปที่อื่นแล้ว น่าจะเวียนเวียนอยู่แถวเนี้ย โอเคครับผม นี่คือวิธีหาเห็ด กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สำหรับ คนที่มาหาไปขายเนาะ ลำบากเนาะ เหนื่อย อยากให้เห็ดกิโลสัก500อะนะแม่เนาะ เฮ้ยนี่มันกินได้นี่ ใช่ไหม
กินได้ก็จะเอาปะเนง
ชัวร์หรือเปล่า
กินได้ แล้วปะเนงจะหอย
โฟกัส มือสั้นมาเช็คมือสั้นคลายคอ มาดูให้ชัวร์ก่อนว่ากินได้ป่ะผมจะได้กินโชว์กล้อง
กินได้กินได้เดี๋ยวจะกินให้ดู
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
ชัวร์
มันคืออะไรเขาเรียกอะไร
แผลปะเนง ดู
เขมรเรียกปะแนงนะครับ ลองชิมดู
お前はもう死んでいる。
จัด ฝาดอ่ะ มันฝาดอ่ะ ตำกินได้ไหมเนี่ย
ได้เลย แต่มัน
อีกที
แก่แล้ว
<laughs> กินไปทั่วเลย อยากเจอผลไม้ป่ากินอีกอะ ไปกินผลไม้ป่าที่เราไม่เคยกินอ่ะไอ้พวกมังคุดป่าตุยๆต้องทำไว้มังคุดเล็กๆอ่ะอันนี้มังคุดป่า
ยังหมดเลย มันขุดป่าน
ยังมีอยู่ไหม
มี แต่
อยากชิมอ่ะ
ต้นมันหมดฤดูออก
เอาหมดแล้วดูบอก
หมดฤดูออกผลแล้ว
โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้กับการหาเห็ด โอ้ยมดกัดตูด มันก็เลือกที่กลับเนาะโอเคครับ กลับรถ <laughs> เริ่มทยอยกันออกจากป่าแล้วนะครับเวลานี้ ไหน ขอชมผลงานวัยรุ่นโคยเสียกหน่อย <laughs> นะวัยรุ่นโคยเสียกสัตว์ละออรับใส่ความใหญ่วะ สัตว์อะไรแก
ตรัง
โอ้
นั่นประสบประสาทรวมมิตร
นายพรานเอกนะครับ
ไม่ได้อะไรเลยครับ
นายพรานสอนรามครับโอ้โห โอเคติดจ็อบเรา
ได้นิดเดียวครับ
ระหว่างรอแม่สมัยนะครับมาดู สถานที่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไซ โอร์ มาแล้ว เสียงมาก่อน คลองห้วยทับทันนะครับจะเป็นห้วยทับทันข้ามฝั่งไปฝั่งนี้นะครับคือฝั่งลาว เฮ้ย <laughs> คือฝั่งสำโรงทาบนะครับเนี่ยฝั่งสำโรงทาบตรงนี้ที่ผมยืนคือฝั่งห้วยทับทันนะครับแม่น้ำห้วยทับทันนะครับขั้นกลาง อุทุมพรกับห้วยทับทันเฮ้ยไม่ใช่ สำโรงทาบสำโรงทาบก็ห้วยทับทันอะไรของกูเนี่ย ไปกลับบ้าน มาแล้วนางเอกของเรา เอาผลงานให้ วัยรุ่นโคยเสียกชมนะครับ กลับบ้าน ยังไงหาเห็ดวันนี้ คุ้มไหม
คุ้มเลยได้แกงหนึ่ง
เอ๊ะ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้เนาะแต่มันก็เขาเรียกอะไร มันก็มีความสุขเนาะมาหาใช่ไหม
พอได้แกง
มีความสุขไหมหรือว่าไม่มีความสุขเฉยๆ
เฉย
<laughs>
มีความสุข
แล้ววันหลังจะมาอีกไหมเนี่ยถ้าแบบเนี้ย
ไม่มา
มันมาแล้ว
ออกมาก็ออกเยอะๆก็มาอีก
ถ้ามันออกเยอะมันก็มันอยู่เนาะ อันนี้มันไม่ค่อยได้แต่อะไรนะเห็ดอะไรนะ
เห็ดลังเล
เห็ดลังแลนะครับลังแล
ลังเลลังเล
และคำนี้ก็น่าจะอยู่ในหัวผมอีก 2-3 วันนะครับลังแลลังแลเนี่ยแม่สมัยหา
ลังเล
อ๋อ
ลังเลไม่ใช่ลัง
อ่ะโอเคกลับบ้านแล้วบ๊ายบายหน่อยแล้วหาเห็ดแม่สมัย
บ๊ายบาย